สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาถึงตอนที่ 2 ของเรากันแล้วนะครับ จากคราวที่แล้วเนี่ยที่เราได้เรียนเรื่องของข้อความคาดการณ์ประโยคมีเงื่อนไข และบทกลับไปแล้ว วันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพานักเรียนนะครับพูดถึงการให้เหตุผลทางเรขาคณิตและการพิสูจน์กันต่อ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้ไปชมกันเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาทบทวนของ ตอนที่ 1 กันก่อนนะครับ อย่างแรกเลยข้อสรุปที่ได้จากการสังเกตหรือการทดลองหลาย ๆ ครั้งเนี่ยซึ่งเชื่อว่ามีความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับ แต่ยังไม่ได้พิสูจน์ว่าเป็นจริง เราจะเรียกข้อสรุปนั้นว่าข้อความคาดการณ์ครับ ต่อเลยนะครับ ประโยคที่ประกอบด้วยข้อความ 2 ข้อความและเชื่อมด้วยถ้าจุดๆๆแล้วจุดๆๆเราจะเรียกข้อความที่ตามหลังคำว่าถ้าเนี่ยว่าเหตุ และเรียกข้อความที่ตามหลังคำว่าแล้วเนี่ยว่าผลนะครับ ประโยคในลักษณะข้างต้นเนี่ยเรียกว่าประโยคมีเงื่อนไข ไปต่อนะครับ ถ้านำผลของประโยคมีเงื่อนไขมาเป็นเหตุ และนำเหตุของประโยคมีเงื่อนไขมาเป็นผลคือสลับกันนะเราจะได้บทกลับนะครับของประโยคมีเงื่อนไข บทกลับที่ได้อาจจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็ได้ เมื่อประโยคมีเงื่อนไขเป็นจริง และมีบทกลับเป็นจริง เราอาจเขียนเป็นประโยคเดียวกัน โดยใช้คำว่าก็ต่อเมื่อเชื่อมข้อความทั้งสองในประโยคมีเงื่อนไขนั้นได้
ประโยคที่ได้ก็จะเป็นจริงไปด้วย
โอเค ทีนี้การให้เหตุผลทางเรขาคณิตจะมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นคำอนิยาม อย่างที่ 2 คือบทนิยาม อย่างที่ 3 คือสัจพจน์ และอย่างที่ 4 คือทฤษฎีบทครับเดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมีความหมายอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราค่อยๆไล่กันไปทีละคำนะครับ อ่ะมาดูครับ อันแรกคำอนิยามครับ ในทางคณิตศาสตร์เนี่ยมันจะมีคำบางคำนะครับที่ใช้เป็นพื้นฐานในการสื่อความหมาย ให้เข้าใจตรงกันโดยที่ไม่ต้องกำหนดความหมายของคำคำเหล่านี้เนี่ยเป็นคำอนิยาม เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างคำอนิยามในเรขาคณิตที่เราควรจะต้องรู้นะได้แก่อันแรกก็จะเป็นจุดเนี่ยคือเห็นเลยจุดอันที่ 2 เส้นตรง อย่างที่ 3 ก็คือระนาบนี่ครับก็คือเป็นลักษณะที่เราเห็นโดยที่ไม่ต้องมาอธิบายใดๆนะครับ คือเห็นแล้วก็รู้เลยครับทั้งจุดเส้นตรงแล้วก็ระนาบนั่นเองนะครับ โอเค ส่วนที่ 2 ครับบทนิยามครับเมื่อเริ่มต้นกล่าวถึงเนื้อหาสาระใด หลังจากกำหนดคำอนิยามแล้วเนี่ยจะต้องให้ความหมายที่ชัดเจนและรัดกุมของคำต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาสาระนั้นๆ ในรูปบทนิยาม เช่น บทนิยามของรังสีครับ รังสีคือส่วนหนึ่งของเส้นตรง ซึ่งมีจุดปลายเพียงจุดเดียวเท่านั้นนี่นะครับจุดปลายนี้ ต่อมาบทนิยามของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยก็คือรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากัน 2 ด้าน นี่ อย่างนี้เนี่ยก็เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วแล้วครับ หรืออันนี้ครับบทนิยามของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากและมีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน นี่นะครับด้านทุกด้านยาวเท่ากัน นี่ทุกมุมเป็นมุมฉากเป็นต้น และจากบทนิยามของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเรามาดูกันต่อนะ ข้อความในบทนิยามทุกบทนิยามสามารถเขียนให้เป็นประโยคที่เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อได้เสมอนะครับอย่างเช่น จากบทนิยามของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสข้างต้นเนี่ยสามารถเขียนได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมใดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ต่อเมื่อรูปสี่เหลี่ยมนั้นมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากและมีด้านทุกด้านยาวเท่ากันเห็นไหมเราสามารถเปลี่ยนจากบทนิยามนะครับให้อยู่ในรูปของการเขียนประโยคที่เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อได้ ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นสัจพจน์นะครับการให้เหตุผลในการพิสูจน์ข้อความต่างๆว่าเป็นจริงหรือไม่นั้นอาจต้องใช้ข้อความบางข้อความที่ยอมรับว่าเป็นจริงโดยไม่ต้องพิสูจน์เรียกข้อความเหล่านั้นว่าสัจพจน์ซึ่งสัจพจน์เนี่ยเราจะใช้ในการให้เหตุผลทางเรขาคณิตนะครับซึ่งสัจพจน์เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้วครับเดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างกันนะครับว่าอะไรที่นักเรียนเคยเรียนไปแล้วบ้างเช่น มีเส้นตรงเพียงเส้นเดียวเท่านั้นที่ผ่านจุด2จุดที่กำหนดให้นะตอนแรกมีจุด2จุดก่อนมันก็จะมีเส้นตรงเพียงเส้นเดียวครับที่ลากผ่านใน2จุดนี้ได้เท่านั้น บางคนบอกหนูลากทับได้ไหมมันก็คือเส้นเดิมไงครับ <laughs> โอเคไปต่อ เส้นตรง2เส้นที่ตัดกันจะตัดกันที่จุดเพียงจุดเดียวเท่านั้นนี่มีเส้นตรง2เส้นนะครับลากมาตัดกันเห็นไหมครับเขาจะตัดกันได้แค่จุดนี้จุดเดียวเท่านั้น ตรงนี้ก็จะไม่ตัดกันแล้วนะครับ โอเคสามารถต่อส่วนของเส้นตรงออกไปทั้งสองข้างได้โดยให้มีความยาวตามที่ต้องการนะครับอย่างเช่นตอนแรกเนี่ยมีส่วนของเส้นตรงอยู่ ครับครูอาจจะ ต่อไปทางซ้ายหรือต่อไปทางขวานี่ ก็แล้วแต่นะครับจะสั้นจะยาวก็แล้วแต่เราได้หมดเลย โอเคนี่คือสัจพจน์นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องการพิสูจน์กันหน่อยนะครับ ข้อความทางคณิตศาสตร์เนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในรูปประโยคมีเงื่อนไขการพิสูจน์ข้อความทางคณิตศาสตร์ที่เป็นประโยคมีเงื่อนไขเนี่ยแบ่งเป็น2กรณีนะครับ1ก็คือการพิสูจน์ว่าข้อความเป็นจริง นะกับอันที่2ก็คือการพิสูจน์ว่าข้อความไม่เป็นจริงอันนี้เราเคยพูดมาเล็กๆแล้วนะครับจากตอนที่1การพิสูจน์ว่าข้อความเป็นจริงนั้นจะต้องให้เหตุผลเพื่อแสดงว่าเมื่อเหตุเป็นจริงแล้วเหตุนั้นทำให้เกิดผลที่เป็นจริงเสมอ ก็คือทั้งเหตุและผลเนี่ยต้องเป็นจริง กับการพิสูจน์ว่าข้อความไม่เป็นจริงการพิสูจน์ว่าข้อความนั้นไม่เป็นจริงวิธีหนึ่งคือการให้เหตุผลเพื่อแสดงว่าเมื่อเหตุเป็นจริงแล้วเหตุนั้นทำให้ผลสรุปที่ได้ไม่เป็นจริง ก็คือเหตุเนี่ยต้องเป็นจริงก่อน ส่วนผลเนี่ยถ้าทำออกมาแล้วไม่เป็นจริงก็ถึงจะสรุปว่าข้อความนั้นไม่เป็นจริงซึ่งมันมีวิธีง่ายๆหลายวิธีนะครับอย่างเช่นการใช้ตัวอย่างค้านเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่นักเรียนสามารถทำได้ก็คือยกตัวอย่างมาค้านนะว่าไอ้สิ่งที่พูดมามันไม่ใช่ ไปต่อครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างกันนะครับ จงพิสูจน์ว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นี่เป็นสามเหลี่ยม ABC นะครับ อย่างแรกเลยแนวคิดในการพิสูจน์นะครับถ้ารูปสามเหลี่ยมใดเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า แล้วรูปสามเหลี่ยมนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนี่อันนี้จากข้อความที่ตัวอย่างให้มานะครับ ก็มาดูกัน อย่างแรกครับกำหนดให้สามเหลี่ยม ABC ครับเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ก็ต้องการพิสูจน์ว่า สามเหลี่ยม ABC เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการตั้งหมุดหมายในการคิดของเรานะครับ ว่าเราจะเอาแบบนี้นะ โอเค ทีนี้ตอนพิสูจน์ครับ เนื่องจากสามเหลี่ยม ABC เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า นี่ก็เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ดังนั้นนะครับ AB เท่ากับ BC แล้วก็เท่ากับ AC ด้วย นี่ก็ ทำสัญลักษณ์ไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยก็คือรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากันกี่ด้าน 3 ด้านนั่นเอง ทีนี้เราต้องการรูปสามเหลี่ยมอะไรครับ หน้าจั่วต้องมีด้านยาวเท่ากันกี่ด้านครับ 2 ด้าน เพราะฉะนั้นครูกั๊กก็เลือก 2 ด้านนี้เลยครับ ก็มาเขียนได้เลยนะครับ ก็คือจะได้ AB เท่ากับ AC ก็สรุปได้แล้วครับ ดังนั้นสามเหลี่ยม ABC เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนี่ครับ นี่ก็คือเหตุผลที่ซ่อนอยู่ภายหลังใช่ไหมเพราะว่ารูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากัน 2 ด้านเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเอง ง่ายใช่ไหมล่ะ <laughs> ไปต่อเลยนะครับ มาดูตัวอย่างนี้หน่อย กำหนดให้สี่เหลี่ยม ABCD เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ โดยมี ด้าน AC เป็นเส้นทแยงมุม จงพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วครับ มาดูกัน ก็กำหนดอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกกำหนดสี่เหลี่ยม ABCD เนี่ยเป็นรูป สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน มีด้าน AC เป็นเส้นทแยงมุมก็คือตามนี้เลย ต้องการพิสูจน์ว่า สามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็คือรูปนี้นะครับ ทีนี้ไปดูกันต่อ ก็เริ่มการพิสูจน์นะครับ เนื่องจากสี่เหลี่ยม ABCD เนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ เพราะนั้นลองนึกนะครับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยมันมีสมบัติอะไรบ้าง ก็คือด้านทุกด้านเป็นไงกัน ยาวเท่ากัน กูก็เขียนสัญลักษณ์แบบนี้ไว้ได้เลย ต้องการพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม ABC เป็นรูป สามเหลี่ยม หน้าจั่ว เพราะฉะนั้นครูต้องการด้าน2ด้านที่ยาวเท่ากัน และตรงนี้ นี่คือรูปสามเหลี่ยมที่ครูต้องการ มี2ด้านที่เท่ากันแล้ว เพราะฉะนั้นครูก็จะได้ AB เท่ากับ CB นี่นะเป็นด้านของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่มันยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นครับครูก็สรุปได้แล้วครับว่า ดังนั้น สามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วครับ ถูกไหมตามบทนิยามของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเลย ไปต่อนะครับ จงพิสูจน์ว่าข้อความนี้ครับรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสไม่เป็นจริง เดี๋ยวครูจะลองใช้ตัวอย่างค้านดูนะครับว่าไม่จริงหรอกไอ้สิ่งที่พูดมาเนี่ยมันมีอย่างอื่นมาค้านแน่นอนนะครับ ใช้ตัวอย่างค้านนะครับ โอเคก็ครูจะหารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ ก็ลองดูนะครับลองพิสูจน์นะ เนื่องจากมีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับนั่นก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี่หน้าตาแบบนี้ใช่ไหม นะ ครูก็สรุปแล้ว นะครับว่าดังนั้นข้อความที่กล่าวว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยไม่จริงเพราะอะไรรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนี่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้เห็นไหมครับสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นเหตุสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นผล ผลของครูไม่จำเป็นต้องเป็นจัตุรัสเพราะฉะนั้นไม่จริงเสมอไปนั่นก็คือข้อความนี้ไม่เป็นจริงครับ คำสุดท้ายครับทฤษฎีบท มันคืออะไรครับมันก็คือข้อความสำคัญทางคณิตศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ว่าเป็นจริงนะครับและนำไปใช้ในการอ้างอิงได้นั่นเอง ทีนี้มาดูกัน ให้นักเรียนพิจารณารูปต่อไปนี้นะครับ นี่นะ A O B แล้วก็ C นะครับ มาดูครับจากรูปนะครับส่วนของเส้นตรง OC ตรงนี้นะพบกับ เส้นตรง AB นี่นะครับที่จุดอะไรครับที่จุด O นี่แสดงว่ามันมาเจอกันตรงนี้นะครับทำให้เกิดอะไรเอ่ย มุมประชิด มุมประชิด ซึ่งได้แก่อะไรบ้างมุม AOC ก็คืออันนี้นะครับ AOC มุมนี้นะครับแล้วก็มุม COB นี่ครับสีเขียวตรงนี้ที่มีจุด O เป็นจุดยอดมุมจุดเดียวกันนะครับแล้วก็ส่วนของเส้นตรง OC เนี่ยเป็นแขนร่วมของมุมนี่ไงก็คือเป็นแขนร่วมของทั้งมุม สีเหลืองแล้วก็มุมสีเขียวนะครับ โอเคทีนี้เนื่องจากมุม AOB ครับนี่นะ เป็นมุมตรงก็คือเป็นมุมนี้ นะครับดังนั้นครับมุม AOB เนี่ยจึงมีค่าเท่ากับ180องศาครับ และเนื่องจากอะไรครับเห็นไหมสองมุมนี้รวมกันได้อันนี้ก็คือมุม AOC บวกกับมุม COB นะครับจะเท่ากับมุม AOB นี่ ดังนั้นครูก็เขียนอย่างนี้ได้เลยครับว่ามุม AOC บวกมุม COB มีค่าเท่ากับ180องศาครับ จากตรงนี้นำมาเขียนเป็นข้อความได้ยังไงนะครับก็คือส่วนของเส้นตรงเส้นหนึ่งก็คือสีแดงตรงนี้นะครับตั้งอยู่บนเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งก็คือ เส้นนี้นะครับ ทำให้เกิดมุมประชิดที่มีขนาดของมุมรวมกันเท่ากับ2มุมฉาก2อันนี้รวมกันเท่ากับ2มุมฉากมุมฉากหนึ่งคือ90องศา2มุมฉากก็คือ180องศาก็คือข้อความนี้นั่นเองครับ สรุปครับ คำอนิยามนะครับก็คือเป็นคำบางคำที่ใช้เป็นพื้นฐานในการสื่อความหมายให้เข้าใจตรงกันโดยไม่ต้องกำหนดความหมาย อย่างเช่นจุดเส้นตรงระนาบนะฮะ ต่อมาบทนิยามครับบทนิยามก็คือการให้ความหมายที่ชัดเจน และรัดกุมของคำต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาสาระนั้นๆไม่ว่าจะเป็นบทนิยามของสี่เหลี่ยมจัตุรัสสามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยมหน้าจั่วทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับ อันที่3ครับสัจพจน์ก็คือข้อความที่ยอมรับว่าเป็นจริงโดยไม่ต้องพิสูจน์ แล้วก็อันสุดท้ายครับทฤษฎีบทคืออะไรครับมันก็คือข้อความสำคัญทางคณิตศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ว่าเป็นจริงนะครับและนำไปใช้ในการอ้างอิงได้นั่นเองเอาละครับก็หวังว่านักเรียนนะครับจะพอค่อยๆทำมันไปได้พร้อมๆกับครูกั๊กนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ